สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับ ผมสาธิตกรีกุลครับนำทุกท่านมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Number sixteen, Marcelo. Number twenty-eight, Cristiano Ronaldo.
เริ่มเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
มัต ฮุมเมลส์ โทมัส มุลเลอร์ ริคาโด กาก้า
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ มาเป็นโอกาสเลยครับ และก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ ลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาแล้วก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ มาลูกนี้ขยับตัวไปก่อนครับล้ำหน้าเลยครับ ครับต้องพยายามที่จะตั้งเกมขึ้นมาให้ได้ครั้งครับ แม่นี่เป็นโอกาสแล้วครับจากการเปิดลูกนี้เข้ามา
คริสเตียโน โรนัลโด
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ อันนี้ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายออกนำไปแล้วครับอย่างที่หลายๆคนคาดคิดไว้จริงๆ
คริสเตียโนโรนัลโด ลอยส์ นานี่ คริสเตียโนโรนัลโด
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
โทมัส มุลเลอร์
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ฟรีคิกครับ
โทมัส มุลเลอร์
โอ้เข้าสกัดได้เยี่ยมนะครับไม่ฟาวล์ครับหยุดเกมรุกฝั่งตรงข้ามไว้ได้เลยโอ้ผ่านไปได้แล้วครับและเขาก็ยิงเลยครับเขาพยายามที่จะลองลุ้นประตูนะครับแต่บอลหลุดออกไปไกล
มาร์กอส ลอยส์ นานี่ ริคาโด กาก้า
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
Three minutes of added time.
ทดเวลา สามนาทีครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับหมดเวลาในครึ่งแรกครับตอนนี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
ฮุกกี้
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลแล้วครับตอนนี้มันเป็นจังหวะเปิดที่เหมาะเหม็งจริงๆครับลูกนี้ถือว่าบล็อกได้เยี่ยมครับ
Substitution
และลูกนี้
going on is
เขาสกิดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
number twenty-three.
ฮุกกี้
วันนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้นี่มีโอกาสลุ้นประตูทันที ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนนะครับต้องบอกว่าลูกนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็เรียกว่ายกธงมานี่สำคัญเลยครับ
ฮุกกี้
ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป และเป็นครั้งที่ผู้รักษาประตูอ่านจังหวะบอลได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ
แฮร์รี่ ริคาโด กาก้า คริสเตียโน โรนัลโด
ตอนนี้อ่าแล้วครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ทุ่ม
Substitution taking place. Going on the field is
เอาละครับและทีมของพวกเขาครับกำลังจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ
number eighteen.
นานี่ ลอยส์
บอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ ดูนะครับชิปบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห อ่าเป็นประตูที่พิเศษสุดจริงๆ
ให้ผู้รักษาประตูก็คงจะโวยครับกองหลังครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ สกัดไม่ทันครับจังหวะนี้เสียประตู
เอาละครับเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ
แฮร์รี่
เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
ฮุกกี้
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด